สาธุสาธุโอกสะวันตามิพันเต ข้าแด่พระสังฆเจ้า ตั้งหลายจุตนจุองค์ บัดนี้ผู้ข้าพระอธิการยุทธนา ทีคายุโกพร้อมด้วยศรัทธา ตายกตายิกาตั้งหลายก็มาเล็งหันยังพระวิหารหลังนี้อันเจ้าสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาตั้งหลายในอดีตล่วงแล้ว ตั้งตั้งหลายก็ปฏิสังขรณ์ก่อสร้างพระปนาถวายเป็นตานไว้ก้ำจูยังศาสนาห้าพันพระวสาใน ไว้ในอาวาสที่นี้บัดนี้ก็มาเป็น อันลุกคร่ำต่ำจะลายะงาดเปปังไปพ่องแล้วจะฮืออยู่สืบต่อไปแถม ก็กลัวเป็นกังวลอันตรายแก่ผู้ข้าตั้งหลายบัดนี้สันนี้จักดีขอนิมนต์พระสังฆเจ้า ตั้งหลายจุงได้ช่วยกันพิจารณาดูเตอะ
ลำดับพระเคนตุลง พันเตข้าแด่พระสังฆเจ้าทั้งหลาย บัดนี้ท่านเจ้าอาวาสก็มาบอกแก่เฮาทั้งหลายว่า วิหารหลังนี้ เจ้าสมณศรัทธาและมูลศรัทธาท่านทั้งหลายหากได้สร้างถวายเป็นทานแก่พระสังฆเจ้าทั้งหลาย ตั้งแต่อดีตล่วงแล้วจึงได้มอบผงไว้ให้แก่เจ้าอาวาสวัดนี้สืบๆกันมา ราบถึงปัจจุบันนี้ เพราะว่าเป็นอันลุอันเก่าคล่ำข้าวเข้าชลายักหยาดเพปังไปพ้องแล้ว ท่านเจ้าอาวาสก็มาปลงวางให้แก่เฮาเจ้าข้าทั้งหลายอันเป็นสังฆะ บัดนี้เฮาทั้งหลายก็ควรปุจฉากันให้ตัดแม่นกันแล้วควรสุดถอนด้วยยติทั้งสี่ ท่ามกลางแล้วอนุญาตให้เขาเจ้าเขาตั้งทั้งหลายได้รีบมังของตานแห่งตั้งทั้งหลาย หลายจะแล้วแม่นว่าเอาไปตอดทุนเสียยังนอกวัดนอกวา และตัดผ่าฟันแผงรั้วแผงฟืน เจาะเผาเมื่อคืนเมื่อวันก็ขอให้ได้เป็นบาปเป็นกรรม แม้นว่าเอาไม้ใหม่มาใส่ก็ขอให้ได้กลับกลายเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ เหตุนั้นควรเฮาทั้งหลาย ขับมาอนุญาตให้เขาตั้งตั้งหลายได้สร้างได้แปลงเสียก็ควรแล เพื่อได้เป็นกุศลผลบุญอันยิ่งใหญ่แก่ศรัทธาทั้งภายในและภายนอก แม่นเก็บเอาออกไปตุนเสียนอกวัดก็จะได้เป็นบาป แม่นเก็บเอามาออกนอกนอกวัดในอาณาเขตวัดมาใส่แถมใหม่ก็จะได้ให้ ขอให้เป็นบุญเป็นกุศลอันใหญ่ ของครุภัณฑ์ละหุภัณฑ์ก็ขออนุญาตคือเสี่ยงซ้ำบ่ให้ได้เป็นบาปเป็นกรรมแล เพื่อสมณศรัทธาและบุรศรัทธาทั้งภายในและภายนอกได้พร้อมใจกันคิดล่ำสำตั้งปฏิสังขรณ์วิหารหลังนี้เพื่อได้การกรุงรุ่งเรืองสะเทิงบึงงามในวาระพุทธศาสนาที่นี้ดินแดเตอ
สุนาตุเมภันเตสังโฆ ภันเตข้าแต่เจ้ากูสังโฆ อันว่าพระสังฆเจ้าทั้งหลายสุนันตุจุงจักฟังวจนัง ยังกำเมแห่งข้านี้เตอ อันว่าพระวิหารหลังนี้ก็มาเป็นอันลุต่ำค่ำชรายะหยาเปปันไปแล้ว บัดนี้เฮาทั้งหลายก็ได้อนุญาตให้เขาได้มั่งได้เทแล้ว ตะวังอันว่ากรรมอันผู้ข้าเก่าพุทธาถามมานี้ พี่ว่ายังบอกพอบ่ชอบพอพอใจแก่เจ้ากูตนใด เจ้ากูตนมีอายุภาสยะจุงเก่ามาบัดนี้เตอะ วะจนังกรรมันผู้ข้าหากพุทธาถามมานี้ พี่ว่ายังชอบพอพอใจทุกใจเปิงใจ โยอายสมันโต แก่เจ้าตนมีอายุตนนั้น ตุมหิภาวะภาเวนะด้วยภาวะอยู่ก่อปากนั้นเตอะ ตุติยัมปิพุทธามิแม้นครบเพิ่งสองก็ดีตติยัมปิพุทธามิแม้นครบเพิ่งสามก็ดี เจ้ากูทั้งหลายก็บอกควรมีวจนะกล่าวกรรมอันใดแล สังโฆรุจติ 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 หากว่าท่านหันดีหันควร อนุญาตให้ท่านทั้งหลาย ได้ก่อสร้างแปลงต่อไปก็ขอให้ได้ส่งเสียงสันทะสันเลียงสาธุการให้พร้อมกันด้วยเถิด สาธุ พระสงฆ์ ทำเก้ารูป ได้อนุโมทนาสาธุ สาธุแปลว่าดีแล้วเจ้าข้า เดี๋ยวนี้เราจะได้ทำพิธีถอดถอนเพื่อได้สร้างพระวิหารหลังนี้ เพื่อได้ดีเพื่อได้งามเพื่อได้ค้ำชูพุทธศาสนาต่อไป ต่อไปก็ขออาจารย์ เอาเข้ามาไปเขียนกรรมฐานได้พระสงฆ์จะให้ความ